และนี่ก็เป็นที่สุดจริง ๆ ที่สุดของสมาร์ทวอชเลยค่ะทุกรุ่นที่เราเคยใช้มาและรีวิวมาบอกเลยว่ารุ่นนี้คือทำถึงคือน้องสามารถเล่นเกมได้ดู
ค่ะ มาก
YouTube ได้นะคะทุกคน หุยดูสิคะเลิศมาก เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูความอลังของน้องก่อนและนี่ก็เป็นสมาร์ทวอชรุ่น
และ
Ultra 3 กล่องมาคือทุกคนสิคะของในกล่องคือมีมาให้เยอะแบบจุกๆ
แกะ คน
เกินราคาไปแล้ว ของแถมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสายข้อมือที่ได้มาถึง4 สายชาร์จ
เส้น
2 เส้นและหูฟังสมาร์ทวอชก็มีมานะคะแต่ฟิล์มกันรอยก็คือมีมาให้อ่ะสมาร์ทวอชตัวนี้คือหน้าจอคือใหญ่มากเลยนะคะ
เคส แม้ คุ้ม
2.1 นิ้วใส่ซิมได้โทรเข้าโทรออกได้แล้ว
ใส่
touch คือลื่นมากๆเลยค่ะทุกคนนี้น้องยังกันน้ำระดับ
นอกจาก
IP68 รองรับทั้ง
รอง
iOS แล้วก็ Android เครื่องครั้งแรกออกมาน้องก็จะขึ้น
เปิด
QR code แบบนี้ค่ะ เราโหลดแอป
ค่ะ
Wear Pro ก่อนแล้วเราค่อยเอามาสแกนทีนี้ก็ใช้งานได้แล้วแล้วฟังก์ชันคือให้มาแบบเยอะมาก
ที
เราชอบตรงที่สามารถดาวน์โหลดแอปใน
เรา
Google Play ได้ด้วยอะภาพฟ้าอากาศได้ฟังเพลงได้
เช็คสภาพ
ดูปฏิทินได้ มีเครื่องคิดเลขมาให้บอกเลยว่าเลิศ10 ยังไม่หมดนะคะ
ยัง
แกเล่น TikTok ได้ด้วยแม่เห็นไหมคะ
เห็น
touch คือลื่นมาก แล้วก็ยังเล่น Facebook ได้ด้วยนะคะ และยังดู YouTube ได้อีกแอบงงนะราคาแค่นี้แต่ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คือ และ
ยังมี GPS หรือจะค้นหาอะไรใน Google ก็ทำได้แต่
แม้
Chat GPT ก็คือมีมาให้ยังรับสายได้จริงด้วยค่ะ
ให้
และอีกความเลิศหนึ่งก็คือน้องยังถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะวอลเปเปอร์มีมาให้100กว่าหน้า
วอ และเขา
เขายังมีโหมดออกกำลังกายด้วยนะคะที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้แกคงเชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าฟังก์ชันเขาคือจัดเต็มจริงๆแถมที่ได้มาก็คือ
ถ้าใคร คะ และของ คุ้ม
บอกเลยถ้าใครที่ได้ไปอย่าต้องถูกใจแน่นอน